สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีรวมลาวมาแบ่งปันนะคะ ของวันที่ 8 ค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 8 เรามาดูของวันที่ 7 ไปด้วยกันนะคะ เมื่อวานลาวสามัคคีนะคะ ได้กันที่วิ่งรูด 9 และ 3 นะคะ มาคู่เลยนะคะ 93 ชุดนี้นะคะ 93 ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าตารางมา 3 ตัวนะคะ 893 นะคะ ถ้าใครหยิบ หัว 9 เป็น 6 นะคะ ก็ได้ทั้ง 68 ด้วยนะคะ ในตารางเนาะ ส่วน ลาวกาชาดนะคะ เมื่อวานได้กันที่วิ่งรูด 9 และ 7 นะคะ 97 ตรงๆชุดนี้นะคะ เจาะเข้า 97 นะคะ ตารางนะคะ ตารางมา 97 แล้วก็ 6 กับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะ ถ้าใครหยิบจับคู่นี้ไปเป็นแนวทางก็ได้ 94 นะคะ พี่น้องจ๋า 94 ก็เข้าเนี่ยเนาะ มีทั้ง 9 ทั้ง 6 นะคะ พี่น้องจ๋า มาทั้งในตารางมาบนมาล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ ยินดีกับสายวิ่งสายรูดนะคะ สายเจาะก็ แตก2ลาวเลยเนาะ ยินดีด้วยเด้อ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะสำหรับลาวสามัคคีนะคะลาวกาชาดของวันที่ 8 นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ วันนี้แอดอาจจะลงคลิปให้ช้าหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าลาวเอ็กซ์ต้านะคะ ตอนเช้าอาจจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าแอดตื่นตั้งแต่ตี 3:30นะคะทำแซนด์วิชไปส่ง ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะนะคะ เมื่อเช้าเนาะ แทบไม่ทันนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไหนจะ ทำ แต่งตัวให้น้องนิปุนไปส่งที่โรงเรียนอีกนะคะ พี่น้องจ๋าเพิ่งจะกลับมานะคะแอดก็เพิ่งได้มาคำนวณให้นะคะ สำหรับแนวทางลาวสามัคคีลาวกาชาดจดไว้แคปไว้เลยจ้า ย้ำนะคะให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ ลาว HD ของเราเมื่อวานหลุดนะคะ ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ ได้กันที่วิ่ง 8 นะคะ วิ่งรูด 8 เนาะ เจาะเข้าที่ 85 ตรงๆนะคะ ตารางก็มาที่ 85 นะคะ ยินดีด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดสายเจาะนะคะ ในรอบลาวสตาร์นะคะ สำหรับลาวพัฒนาแอดก็ลงให้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋าใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ลาว HD ลาวสตาร์นะคะ ของวันที่ 8 ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ระวัง6กับหัวเป็น 9 ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองนำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ตัวเด่นนี้ก็ค่อนข้างหลุดยากนะคะ หรือว่าหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ไปกันต่อนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าของเราเมื่อวานหลุดนะคะ ส่วนลาวทีวีนะคะได้กันที่วิ่งรูด7นะคะเมื่อวานแอดให้93นะคะมีใครกลับหัว9เป็น6บ้างเนาะตัวเน้นด้วยนะคะแอดลืมกลับให้นะคะถ้าใครกลับยินดีด้วยนะคะแต่ว่า7วิ่งรูดมาใน หลักร้อยนะคะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะมาบนเนาะ น่าเสียดายนะคะเมื่อวาน ลืมกลับให้นะคะคู่อื่นกลับให้แต่ ลืมกลับให้นะคะเมื่อวานเนาะ สำหรับของวันที่8นะคะลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีนะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ1ไลค์คือ1กำลังใจค่ะแอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ สำหรับแนวทางนะคะแนวทางฮานอย วันนี้ ยังมีลูกค้าสั่งอยู่นะคะกลางวันเนาะตอนเที่ยงแอดต้องไปส่งอีกไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะแต่ถ้าไม่ทันก็ต้องกลับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับฮานอยนะคะแต่ถ้ายังไงทันแอดก็จะคำนวณและก็จะลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า